เพิ่นเปิดหายปะเพลงหนึ่ง
ตภี
ได้ยินบ่อาจารย์นอตตี้เพิ่นว่าเพิ่นองค์ดำมีโชคขอ
แม่ต้องกันนะคะเด้อ
เบิ่งเพิ่นมักม่วนเด้อครับเด้อผู้ใดฟ้อนจะมีโชคนะครับ
ขอหลายกว่าเก่าเด้อค่ะ
แตกตึ้งตึ้งแตกตึ้งตึ้ง
ป้อนเอาเลยค่ะ
ป้อนเอาเลยอยากได้โชค
เจตัง
ขอตรวจขออภัยเด้อบางช่วง
เพิ่นย่านนางรำนางฟ้อน
เคยรำจักเทื่อพี่น้องอันนี้เป็นเทื่อแรก อยากให้ปูอยากมาลำ
มีตับเผา
ขอโชคในเด้อปู่เด้
พลา
อ
เจ้ตัง วันนี้กำลังใจมาเยอะนะครับ
อานัน
รำสวยนะครับวันนี้
นำความดี องค์ดำแสนแสนดีกำจัดเหล่าภัย
เจ้ตังฟ้อนเป็นเหรอพี่น้องวันนั้นไว้เฮ็ดบ่เป็นหรือฟ้อนงามแต่พี่น้อง ฟ้อนบ่เป็นเหรอเด้อเจ๊ตู่
บังบ่ บังบ่
มันดังต้อง
ลำเด้อแม่ลำเด้ออยากได้โชคลำเอาเด้อค่ะ
มารับงามที่จะปูงามแต่ปู
งามงาม
อืม โอ้ยสมหลานอยากมาอยู่
จ้า
มาท่าน
ท่านล่ำ
พอดี
มาล่ำน้ำเกียรติตังเด้อ ค่ะ
ไหนเจตัง
สวัสดีพี่น้องทางเลี้ยวนะจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
ก็ดีอ๋อมาสวยเบิ่งอยู่ใน ยูทูบ แท้ เจ๊ อืม
ตัวเลขของอาจารย์นอตตี้เพิ่นปล่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อรูดศูนย์วิ่งศูนย์เม็ดเดียวค่ะมาล้านเปอร์เซ็นต์จ้า
โอ้ยเบิ่งซุมือเบิ่งซุมือ จ้า
วันใด วันนี้เลยค่ะ
ใกล้ๆเจตังอยู่ขึ้น
โอ้ย
นี่เจดู
นี่เจตูอยู่นี่ค่ะพี่น้องเอ้า
จ้า แตกล้านพี่น้อง แตกล้านเจอูแม่บ่มา
เจตังค่ะนี่เจ้ตังเจตังถ่ายรูปน้ำ เอฟ ซี นะเจ้ตัง เจ้ตัง เพิ่นเพิ่นเพิ่นลงเลี้ยว
จ้าคนไทย
อันบ่แม่นบ่แม่นไห้ที่พี่น้อง ม้วนถูก บ่แม่นปูลงที่อย่าเข้าใจผิดเด้อ
มีหมอกสีอนันตเศษระงับทุก เหตุแห่งภัยอธรรม
ไปเป็นตัวเดี๋ยวไปเป็น
น้องนำพลังจิต เป็นบุญญาสมหาตุ้มแผ่ และศรัทธาศาสนา รัต
เจ๊ตู่
นา
พารวยค่ะ
ดวงแก้ว
บรรยากาศนะครับ นี่หน้าปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ
จ้า
คุณแม่เดินทางมาจากไสนอนี่เนาะ
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นะครับ
กำมะลาไสค่ะ
อยู่กำมะลาไสยนะครับ
บ้านในเมือง
วันนี้ก็มาลำให้องค์ปู่ดำแสนสิริจันทรานะครับขอมันหมานเด้อแม่เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ สัญญาไว้ ค่ะสาธุสัญญาไว้กับปูค่ะ
ครับว่าจังไหนแม่สัญญาจังไหน
สัญญาว่ากันถึงวันนี้สีมาล่ำ
จ้าเบิ่งเพิ่น ตั้งกัน เอฟ ซีเพิ่นหลายๆจ้า
ได้มาล่ำ สีมาไหว้ปู
ครับ
แม่นแต่
งวดหน้าก็มาล่ำอีกบ่แม่
ค่ะมามาค่ะ
ครับ
เรียกอะไรอย่าง
อาทิตย์ อาทิตย์งวดหน้าอีกเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
มุ่งรักษาบำเพ็ญทาน
บ่แม่นข่อยไห้เด้อพี่น้องควนทูบ
สถานอันอุดม งสิขึ้นประนมต่อโคดมองค์
ไปตัวพี่ นี่เราเพิ่นเอิ้นมั่วหน้าห้านเด้อปู
นี่เจ้ตังคนภไทยนะครับเจ๊เกตู่พารวยนำทีมนะครับ
เขามาจุดเดียวเด้นี่จ้าเดี๋ยวข่อยท่านได้ไปหมด
เบิ่งซุมือค่ะเบิ่งซุมือ
นะครับ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับ
ท่านได้ไปหมด ข่อยเห็นเพิ่นฟ้อนก็เลยมาฟ้อนน้ำเพิ่น
ค่ะ
เจ็ดแปด
ดูทุกวันเลย ไปเดียวไปใส่เดี๋ยวหนูมีกล้องว่ะ
บรรยากาศที่สวยงามมากนะครับที่
แค่นี้แล้วพี่น้องไปฟ้อนก่อน
หน้า องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ
แคนนิวายโยโนขึ้นเคียงไก่ภูสกา
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นคนโชคดีถูก
มาบัง
ในงวดที่ผ่านมานะครับสี่หกนะครับสองงวดติดแล้วแม่ว่าสองงวดติด
สองแล้วค่ะ ค่ะ
เจ๊ตังแล้วหมานตัวพี่น้อง
งวดนี้ฝันดีจะตีหลายค่ะ
งวดนี้จะหลายบ่แม่
ค่ะงวดนี้เสียวหลาย
ค่ะ
ปูก็นี่ให้หลายดอกเพราะว่าล่ำให้ปูคักบาทนี่
ๆจ้า ค่ะ
องค์ดำแสนศรัทธาทั่ว
แต่คนลำสวยๆนะครับ ลำให้ปูด้วยความตั้งใจนะครับ
เจ๊ตังบุญหลายคักเบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นมาล่ำซอยบักหลายหนึง
ยายจะน้อยเข้าไปยายจะมาไป
อ้าวนิมนต์เด้อปู่เด้อเจ๊ตังระว่างแล้วปู่เอ้ย
วันนาวันนาเนี่ยมารับ
ฮะ
เป็นได้ไหมปูเอ้ย
ได้บ่บัดนี้ เอานิมนต์นิมนต์ปู่
เอาถูกผู้ใดขึ้นลงมาพี่
ฮะ งวดสามตัวใดบัดนี้ เพิ่นให้แล้วแม่นบ่ อยู่น้ำไผเลขตัวนั้น อยู่น้ำอาจารย์เอา
สำหรับแนวทางของอาจารย์น็อตตี้นะครับ
ตั้งนี่ดิเลี้ยงนี่
งวดวันที่หนึ่ง
ขออนุญาตเด้อ
น้อง แม่
พฤศจิกายนนะครับอาจารย์ให้วิ่งศูนย์ครับ
พี่น้องเด้อให้หมู่เจ้าโชคๆมันๆลำๆรวยๆ
ค่ะ
วิ่งศูนย์นะครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สองตัวเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ศูนย์แปดนะครับเจ็ดแปดและศูนย์สี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับแนวทางสองตัวนะครับรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับจดไปด้วยครับเด้อ
ติดตามตัวใดโอ้เตีย
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดแปดศูนย์สี่นะครับ
ที่ว่าเลย ค่ะ
จำง่ายๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะจำได้ค่ะ
นี่บ่จ้า
จ้า
ดวงดีค่ะดวงดีเจ้
ดวงดีค่ะดวงดี
ใครเข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ
บ้างใหม่ไป ลงไป
ของเกตุได้เลข มือนี้เด้แต่ว่ามือของจานโกบ่รู้ต้องเบิ่งในกลุ่ม จังว่ามันควรถูกที่เดี๋ยวนี้ว่ามันไห้ย้อนหยัง เอานิมนต์นิมนต์
ไปกันเด้อปูเอ้ยไปหมองไม่กันเด้อเดี๋ยวกระเป๋า
นิมนต์นิมนต์ นิม นต์ นิมนต์
แม่มาจากอุดรก็เยอะนะครับด้านหลังนะครับเสื้อเหลืองๆรู้สึกว่าจะมาจากอุดรแม่นบอกแม่มาจากอุดรใช่ป่ะ
จ้า
อ่ามาจากอุดรนะครับ วันนี้ตั้งใจมาลำให้ปู่โดยตรงนะครับ มาลำให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับที่ตำหนักของผู้ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ สาธุสาธุครับ
สาธุเด้อปูเด้อ
เด้อปูลูกหลานมีแต่ผู้งามๆล่ำกับงาม
บ้านที่นี่เลขออกห้อยกล้วยพี่น้อง
ๆอยู่เฮียนยางกับบ่ได้
อย่าลืมจดไปเลยครับเดินสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์นอตตี้นะครับ วิ่งรูดศูนย์ครับวิ่งรูดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดแปดและศูนย์สี่นะครับ แนวทางสองตัวนะครับ สำหรับสามตัวนะครับศูนย์ เจ็ดแปดและศูนย์สี่แปดนะครับแนวทางสามตัว ของอาจารย์นอตตี้นะครับ
มาล่ำให้ปูเนาะแม่เนาะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มา
แชร์นะครับ
คนเด้อ
ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้สุขๆมากันทุกคนด้วยนะครับเด้อ ครับ
เจ้ตังได้ตัวใดค่ะได้ตัวใด
เจ๊ตังบอก
บอกเลขอาจารย์ เลขเลขอาจารย์
กระเป๋า
แม่บอก
บ่เคยล่ำจักเทื่อพี่น้อง
เป็นยังไงปู จับมือล่ำบอกเมื่อกี้ต้องมาล่ำงามแท้
พี่บุญธรรมเคยเห็นบ่
บ่เคยเห็นจักเทือ
อยู่น้ำกันบ่เคยเห็นเจ้ตังล่
อยู่ร่วมกันมาสามสิบปีบ่เคยเห็นเกตตังล่ำจักเทือ
ำอืมครั้งแรกมันว่าค่ะ
สำหรับแนวทางนะครับ
บ่เคยล่ำแก้บน
วิ่ง
ครั้งแรก
แรกในชีวิต
ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์สี่ศูนย์แปดเม็ดเดียวนะครับ
คือเป็นของอาจารย์นอตตี้แม่นบ่จ้าเจ๊
ขาสายไฟแม่
ตัวเลขของ
นกกระดิ่งกันนะขาสายไฟ
โอ้ยยกขึ้นอีกเอ้า
ขากล่อง
ฮะ
มันเป็นแบบว่า
เป็นจังไดล่ำเมื่อกี้
ความรู้สึกเป็นยังไงคะเจ๊
ความรู้สึก
รู้ทั้งสั้นทั้งหยังแล้ว
ภูมิใจบ่
เคยล่ำเนาะ
ภูมิใจบ่พี่น้องเพิ่นมาตุ้มมาหุ่มเอาภูมิใจบ่บัดนี้
อยากอายยังบอกข่อยว่าสิล่ำข่อยลี่เมื่อกี้ข่อยบ่กล้าล่
บัดนี้คือกล้า
ำเอากับเพิ่นพี่น้องล่ำน้ำเนาะก็เป็นจังบุญเพิ่นเพิ่นล่ำน้ำแหมพี่น้อง ข่อยก็ตกใจเนาะข่อยก็ลี่อยู่สั่งข่อยอยากอาย แต่ว่าเมื่อเลขออกก็อยากอาย
เจ้าเว้าอีหยังกับข่อยตอนอยู่หั่นเจ้าเว้าอีหยังกับข่อยตอนล่ำอยู่นั่น
ข่อยก็บอกเจ้าอันว่าข่อยบอกอยู่ว่าบูชาปูไปเทื่อแรกเพิ่นให้สี่หก เทื่อสองอันเพิ่นก็ให้ศูนย์สองแล้วก็เทื่อสามเมื่อกี้นี่เด้
เทื่อสาม
เลขเขาเมื่อกี้นี่เด้สี่หกอีก
สี่หกอีก
แม่น
อืม
ก็เลยเอ้าปู สาธุสาธุก็สั่ง งวดนี้ก็ขอให้แตกอีก
งวดนี้มันใจตัวใดของอาจารย์
เป็นตัวเลขของอาจารย์เนาะพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของมักที่สุดมันจะเป็น แปดสี่ไหมคะ
อืม
สำหรับตัวมักของอันอาจารย์นะนะค่ะตัวเลขที่เจ้าของมักนะ
สี่สี่หางนี่แต่แต่สำหรับเจ้ตังนี่มักศูนย์สี่ แต่ว่าก็เป็นตัวเลขในสี่ชุดของอาจารย์
ของอาจารย์คือเก่าเนาะค่ะเนาะ
แม่น
จ้ะ
เพราะว่าเฮาบูชาปู่เพิ่นไป เพิ่นก็ให้โชคโลดเนาะ
ค่ะ
บ่กล้าล่ำพี่น้องแต่ว่ากะอยู่ดีๆกะ
คือจากล่ำเป็นต้องงามงามๆเจ้าล่ำงามงาม
ข่อยล่ำเป็นอยู่บอกว่าหั่น อีหลีเด้นี่ว่า
เจ๊เจ๊เอาไว้มองกันเออใครจังหวะว่าเอาลงไปข้างล่าง
เจ๊ตังล่ำงามงาม
ทางให้เลขอันเนี้ย
เอาเลขไปใส่
เนี่ย
เต้นไหม
เลขข่อย
ข่อยลี่อยู่เจ็ตูก็
เสียแล้ว
เอาอาจารย์มาแล้วบ่
อาจารย์มาแล้วว่าสั่นพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขรอบสุดท้ายกับเจ๊ตังก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไป จ้าจ้า
จ้าเอา
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นบ่เจ๊
อีหลี
แต่ว่าเจ้าดีดิพี่น้องเพิ่นตุ่มเพิ่นหุ่มบ่เจ้าค่ะ
ข่อยอยากอายอยากอายเมื่อกี้นี่แต่ว่าพี่น้องมาซอยเนาะ
อืม
มาล่ำซอย
ก็เลยมีหมูเลยนั่นเจ๊
ล่ำนี่คือบ่เคยล่ำจะเคยจักสิล่ำไปแบบใด
ไปเป็นข่อยข่อยข่อยก็ฮู้ว่าเจ้าบ่เคยล่ำหรอกข่อยเลยเอาเพลงนี้ล่ำก่อนนี่
แม่น
อันนี้คือคนบ่เคยล่ำสิล่ำเป็น
บ่รู้เลยบ่รู้อีหลีแต่ว่างงแต่ว่าเมื่อกี้ข่อยอยากลงเลยเด้
ข่อยฮู้อยู่แต่เจ้ากันข่อยข่อยพยายามเอิ้นแต่เจ้ากัน
เอาเอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าข่อยก็ตกอกตกใจอยู่ตอนนี้
อาจารย์ก็มาพอดีไปเฮาไปหาอาจารย์ปะสิบ่มีปองเข่าปะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะที่เขามาติดตามให้โชคให้มาสุขสุขคนเด้อค่ะ ติดกล้องให้แม่ลูก
เอาทางไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง อาจารย์ลอตเตอรี่มาแล้ว ไปหาอาจารย์พี่น้องเดินทางไปหา
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม